มันมีคนที่ทำมาก่อนพี่แล้ว มันมีคนที่ทำได้มากกว่าพี่แล้ว พี่จะทำได้เหรอ คุณรู้ไหมผมจะเล่าเคสการตลาดยังให้ฟังนะครับ คือเรื่องของเป๊ปซี่กับโค้ก คุณคิดว่าเจ้าไหนดังกว่ากัน แน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโค้ก โค้กเนี่ยได้เปรียบทุกทางนะคุณทั้งเรื่องแบรนด์ทั้งเรื่องอะไรต่างๆก็ตาม แล้วประเด็นสำคัญก็คือว่าโค้กอะแข็งแรงถึงขนาดไหนคุณรู้ไหม มันมีการทดลองทางจิตวิทยาอันหนึ่งที่เขาให้คนชิมน้ำดำอะแล้วเขาวัดสแกนสมองคนเลย แล้วเขาก็ไม่บอกคนว่าไอ้น้ำดำนั้นอะมันคือยี่ห้ออะไรนะ คือเขาเอามาแบบเหมือนกันเลยสองอัน แล้วเขาบอกคนว่าอันหนึ่งคือโค้ก อันหนึ่งคือเป๊ปซี่ แต่พอคนชิมไปแล้วอะเวลาที่คนชิมไอ้ยี่ห้อที่เขาบอกว่านี่คือโค้ก คนรู้สึกว่ามันดีกว่า คนรู้สึกว่ามันอร่อยกว่า ทั้งที่จริง ๆ แล้วอะน้ำที่เขาให้กินมันเหมือนกัน โอ้โห คุณคือเรื่องนี้มันคือเรื่องที่แบบเปลี่ยนมากๆอ่ะ มันทำให้แบบอย่างน้อยที่สุดคือเราเห็นได้เลยว่าโค้กมีพลังมากแค่ไหน คุณเข้าใจปะแล้วคุณรู้ไหมว่าเป๊ปซี่เอาชนะโค้กได้ยังไง เพราะเป๊ปซี่เนี่ยเขาทำมาทีหลังถูกไหม เหมือนคุณมาเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นมี downline เยอะแล้ว คนอื่นโอ้โหมีต่อต่อต่อไม่รู้เท่าไหร่แล้ว กี่ชั้นกี่รุ่นเนี่ยโอ้ทำมานานสะสมลูกค้าสะสมตัวแทนเต็มไปหมด เราเพิ่งมาเริ่มต้น แต่วิธีที่เป๊ปซี่ใช้ก็คือว่าเขาใช้คำโฆษณา คือผมจำไม่ได้เป๊ะๆนะ แต่มันทำนองว่าเป๊ปซี่คือทางเลือกของคนรุ่นใหม่ แล้วคุณรู้ไหมว่าคำโฆษณานั้นทำให้เป๊ปซี่แบบกินส่วนแบ่งการตลาดขึ้นมาได้แบบมหาศาลแบบที่เขาไม่เคยทำได้มาก่อน และสิ่งที่ผมจะบอกคุณก็คือว่าถ้าวันนี้คุณเป็นมือใหม่ ถ้าวันนี้คุณเพิ่งมาเริ่มต้น คุณสามารถชนะคนที่มีประสบการณ์มากกว่าคุณ คุณสามารถชนะคนที่ทำมาก่อนคุณได้ ด้วยคำโฆษณาที่เจ๋งมากพอ